ต้องขอบคุณคุณสามีก่อนเลย คุณไตรนุภาพนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะคะ ของหนังสือของน้อง Jamie นะคะ
ทำงานหนักมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกับสู่
NJJ Family Channel
ต้องเป็น NJJ Family Channel นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น topic ใหญ่นะคะก็คือเป็นรีวิวนะคะ
ครับ
หลักการการเลือกหนังสือสไตล์ Montessori นะคะ ของแม่นิ้งโศภิดา อย่างแรกเลยค่ะที่รักที่เราศึกษากันมานะคะ การเลือกหนังสือ เอามาดูประเภทของหนังสือก่อนว่ามีกี่ประเภทค่ะเป็น
หลักๆคือ fiction กับ non fiction นะครับ
non fiction ตรงนี้เนาะ
fiction ก็คือทุกอย่างที่เป็นอะไรที่มาจากจินตนาการ
อย่างแบบ
แล้วก็ไม่ได้เป็นความจริง อย่างเช่น Harry Potter
อ่าฮะ
อันนี้อย่างเช่น Marvel
ซูเปอร์แมน
Superman นะครับ แล้วก็ การ์ตูนต่างๆ อันนี้คือ fiction นะครับ
อ่ะ
ส่วน non fiction ก็คือหนังสือที่ based on fact หรือว่า
reality
สิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่มีพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับเพราะว่าเด็กตั้งแต่อายุ0ถึง6ขวบเนี่ยครับเขายังแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรเป็นจริงและอะไรเป็นเรียกว่าเป็นแฟนตาซี
อืม
เพราะไม่งั้นเขาจะคิดว่าสิ่งต่างๆเวทมนต์คาถาเหล่านี้
เป็นเรื่องจริง
ปีศาจ
มัน mix กันกับ world เนอะ
แม่มดทุกอย่างมันจะเป็นความจริง
อย่างเช่นซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนอ๋ออันนี้คือค่อน
เอาง่ายๆถ้าเกิดอันนี้
ข้างจะอันตรายนะ
ถ้าเกิดเขาเชื่อว่าเขาบินได้ เขาก็ไปบินชั้นสองตกลงมาอันนี้
เขาก็จะ ใช่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ
ก็ต้องระวัง
ดังนั้นทุกอย่างที่เราเลือกให้กับเขาเนี่ย
เออ
ถึงแม้เป็นภาพที่เป็นการ์ตูน มันจะเป็นภาพที่ based on ความเป็นจริงให้มากที่สุดนะครับ ก็วันนี้เราเอามาโชว์ให้ดูเพียงแค่นิดเดียว
อืม
แต่ว่าอยากจะแนะนำเพื่อนๆ เรียกว่าจริงๆที่เราคัดเลือกมาเนี่ย เรามีเหตุผลเพราะว่ามันเป็นเล่มโปรดของทั้งพ่อแม่แล้วก็ของทั้งเจมี่ด้วย
ของ Jamie ด้วย ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ทุกๆคนว่าเด็กแต่ละคน การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาหรือการ development skill ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนอาจจะเก่งในเรื่องของ memory บางคนจะเก่งอีกแบบอย่าง Jamie เนี่ยเขาก็จะแม่อย่างแม่นิ้งอ่ะจะปูตั้งแต่เดือนแรกเลยตั้งแต่เกิด แม่นิ้งก็จะหาหนังสือมาอ่านให้ฟัง
<laughs>
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเด็กที่แบบชอบหนังสือ แล้วก็ชอบภาพจริง ชอบอะไรจริงๆ
ใช่
ก็มาดู top favorite กันดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ อ่ะ
นี่คือ top favorite เหรอคะทุกคน
ใช่ อันนี้คือ top แล้วนะครับ เรามาที่เล่มแรกก่อนเลยนะครับ เล่มแรกเล่มนี้เลยครับ เล่มนี้เชื่อว่า
อันนี้อยู่ในหลายคลิปมากเลยอะ
เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของพวกเราหรือติดตาม IG ของน้อง Jamie จะเห็นเขาเล่นบ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ศัพท์ phonics นะครับ ก็จะมีปากกามาด้วย แล้วก็ Jamie ก็จะชอบเล่นชอบกดจะสังเกตว่ามีรอยขาดด้วยนะครับ
เห็นไหมคะว่ามันขาด แล้วก็มีหน้าที่ขาดมาด้วยนะคะนี่ขาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ใช่ ใช่
มันจะเป็นหนังสือ Phonics ที่ตอนแรก 3 เดือนเขา 3 เดือนน่ะ
ใช่
นิ้งจะจิ้มแล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง
ใช่
นะคะ
ตั้งแต่3 เดือนนะจ๊ะ
ตั้งแต่ 3 เดือนนะคะ คือแม่ก็อัด Phonics ให้นะคะแต่ว่าเป็นเพลงไงคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีแบบเนี่ยสอน Phonics แล้วก็มีเพลง แล้วก็มี story
ใช่
แล้วเมื่อคุณน่ะแตะอันไหนอ่ะ มันก็จะอ่านให้ฟัง
ใช่คือเป็นเล่มที่ดีมากๆคุ้มค่ามากนะครับ
ซึ่งเล่มนี้ ดีมากและคุ้มมาก นะคะ อันนี้คือได้ทั้งภาษานะ และอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้เลยนิ้งขอหยิบมา
อ่า
อันนี้ซื้อได้ที่คิโนเหมือนกัน Baby Love นะคะ
ครับ ใช่
Make Faces Up and Down อันนี้สอนเกี่ยวกับกริยาบทและอารมณ์
น่ารักมากๆเลยนะครับ อันนี้คือการทำหน้าตา making faces นะครับ อันนี้
ซึ่งอารมณ์ลูกเราเด็กๆเขายังไม่รู้จักเนาะ happy คืออะไร
ใช่
ไหนดูซิ happy คืออะไรหรืออะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นน่ะเราก็ต้องมีรูปจริงให้ลูก
เนี่ยครับ
ให้เขารู้เลยว่า
ใช่
happy คือแบบนี้นะ make happy face sad face คือแบบนี้นะ
sad face คือแบบนี้
และอีกอย่างเล่มนี้ดีก็คือว่าเขาสามารถที่จะ matching ได้ เห็นไหมคะคุณ Find sad baby สามารถ
ใช่
matching ได้ หนังสือแต่ละเล่มที่เราใช้เขาสามารถใช้ได้ยันโตเลยอะเข้าแบบ
ใช่
kindergarten อนุบาลเลยอะค่ะ
ใช่
แล้วก็
อันนี้ก็ส่วนเล่มต่อไปก็จะเป็น
อิริยาบถปะ up and down opposite ใช่
Baby Up and Down ก็คือการฝึกว่า
เป็นสอน opposite
dry wet ก็คือแห้งกับเปียกเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ คือมันอันเนี้ยจะสังเกตว่าเล่มที่เราเลือกมาจะเป็นภาพจริงทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ
ตรงข้ามอะทำตรงข้ามกัน นะคะอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น baby love นะคะ ชอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยภาพจริง ภาพสีจริง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอิริยาบถนะคะ ก็คือการสอนให้เขามีระเบียบวินัย การสอนรู้จักการล้างมือ
อืม
นะคะ แล้วก็ hands can ก็คือมือสามารถทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้าง
เนี่ย แล้วทุกอย่างก็คือภาพจริงๆ
ใช่
การที่เราให้ลูกเห็นภาพจริงๆมันมีข้อดียังไงคะที่รัก
อืม คือเขาจะสามารถ relate ได้อะครับว่า คือเขาจะมองเห็นตัวเองว่าเขาจะทำแบบนี้ได้
สะท้อนออกมา
ดังนั้นเวลาที่เขาฝึกทำอะไรแล้วเราอ่านให้เขาฟังแล้วเสร็จแล้วพอเขาทำแบบนั้น เหมือนคือมันก็จะเป็นการซิงก์กันใน สมองเขาอะครับมันก็ภาพที่เขาอ่านที่เขาเรียนแล้วเขาทำได้แล้วเราเหมือนกับไป enforce เขาเวลาที่เขาทำได้มันก็จะเหมือนกับการทำให้สมองเขาแล้วก็ความจำของเขายิ่งจดจำได้ง่ายขึ้น
อย่าง เล่มนี้ค่ะ มันจะมี hands can clap ใช่ไหม
ใช่ hands can clap
เราทำให้ลูกดูหลายรอบมากเป็นเดือนอะแล้วเราก็โชว์รูปเด็กผู้หญิงคนนี้
ใช่ ใช่
clap ลูก clap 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 แล้วพอเขาจำได้ เขาเปิดเล่มนี้มา เขาเจอเด็กผู้หญิงคนนี้ เขาก็ clap
ทำก็จะ clap เองใช่
เออ
คือมันเป็นอะไรที่แบบมัน ซึ่ง ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเป็นหนังสือที่เป็นแฟนตาซีเลยที่รักคือมันจะทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าคือเขาจะเห็นตัวการ์ตูนซึ่ง เขาจะไปคิดว่าตัวเองเป็นตัวการ์ตูนมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมที่รักเนาะ
แต่ว่า ใน Montessori ก็จะมีเรื่องภาพวาดด้วยที่รัก
ใช่ ภาพวาดเพื่อให้เขาฝึกความครีเอทีฟอืม
อันนี้จะเป็นเด็กการ์ตูน เป็นเด็กการ์ตูนก็จริงนะคะแต
ใช่ แต่ว่าก็เป็นเด็กการ์ตูนที่มีความคล้ายจริงมากๆนะครับ
่ สอนเรื่องชีวิตประจำวันในการแปรงฟันค่ะทุกคน
ใช่
นี่เห็นไหมเป็นเด็กการ์ตูนแต่ว่าเขาจะแบบ
ใช่ น่ารักมาก
I got the teeth แล้วลูกเราอ่ะเขาก็จะเริ่มจับที่ปากแล้วมันคืออะไรแล้วเขาก็จะดูตามนะคะ
อ่า อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง teeth นะคะ เรื่องสอนการแปรงฟัน
อันนี้ Jamie ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะครับเล่มนี้ทุกคืน
ตอนทุกคืนอ่าน แล้วอันนี้ potty training นะคะ ก็ในการเข้าห้องน้ำฝึกเข้าห้องน้ำครั้งแรกอันเนี้ยเขาก็จะเป็นภาพให้เขาดู แล้วเขาก็นั่ง
ดูซึมซับไปก่อน่
ใช
ซึมซับไปก่อน
อย่างอันนี้ก็จะเป็นสอนคำศัพท์นะคะ 10 little fingers and 10 little toes นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดเหมือนกัน แต่สอนคำศัพท์เกี่ยวกับมือและเท้า
อันนี้น่ารักมากๆเลยแล้วก็
ลูกชอบมาก
เราก็เวลาผมอ่านให้ลูกอะครับเล่มนี้คือจะเหมือนกับก็คือเวลาเขาบอกว่า 10 little fingers เนี่ยคือผมก็จะ จับนิ้วของลูกไปด้วยซึ่งมันจะแบบน่ารักมากแล้วก็จะ
ใช่
แล้วเหมือนกับเขาก็จะจำได้ว่าอ๋อนี่คือ finger ของเขานะแล้วเขามี10นิ้วนะแล้วก็มี10นิ้วเท้าเหมือนกันสนุกมากเลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกับลูกได้
นี่ก่อนนอนก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งนิ้งขอบอกเลยว่าถ้าลูกวัยแบบที่เขากำลัง หนังสือของนิ้งแต่ละเล่มอะส่วนใหญ่จะเป็นปกกระดาษแข็ง
อืม
เพราะว่าลูกอะ
บางทีเขาจะฉีกแล้วก็บางทีเขาก็จะแบบรุนแรงนิดนึงเขา
ชอบฉีก บางทีเนาะ แล้วประโยชน์ทำไมต้องสั้นๆคะที่รัก
อ๋อที่มันต้องสั้นเพราะว่าเขา คือสมองเขายังจำได้
โฟกัส
ไม่มากแล้ว
ต้องเน้นภาพ
สมาธิเขามันจะแบบสั้นๆนิดนึงดังนั้นเอาแบบ
เน้นภาพ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆแล้วก็คำน้อย
นะคะ คำนั้นน้อยเน้นภาพนะคะ แล้วก็ประกอบ
ๆซึ่งถ้าเราสังเกตเวลาเราอ่านหนังสือให้ลูกฟังครับที่รักเขาจะแอบแบบสมมุติว่าถ้าเราอ่านช้าไปเขาจะพลิกหน้าให้เราเองคือเขาจะแบบ
พลิกไปละ
daddy <laughs> เร็วเร็ว
ดังนั้นมันจะมีอย่างนี้ค่ะ ตัวช่วย
ใช่
เพื่อให้เขาแบบรู้สึกมีความสุขก็จะเป็น board book ที่ว่าอันเนี้ยค่ะช่วงก่อน1ขวบ
อันนี้ก็สนุกเหมือนกัน
Jamie มีทุกซีรีส์นะคะ แบรนด์นี้เลย Sing Along with Me นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแม่ๆคนไหนแบบโอ๊ยไม่อยากร้องเพลงให้ลูก QR code มีค่ะ
ใช่ครับ พอสแกน QR code ปั๊บก็จะมีเพลงขึ้นมาเลยสนุกมาก
QR code มีปุ๊บ แล้วเราทำหน้าที่อะไรคะ ดูลูกเฉยๆ หรือว่าช่วย
ช่วยเล่นกับเขา
ทำอย่างนี้ค่ะเล่นกับเขานะคะ
<laughs> น่ารักมากเลย
อันนี้ก็เป็นนิทานก่อนนอน
อันนี้อันนี้ อันนี้จริงๆแล้วก็มันก็จะเป็นการ์ตูนเนาะแต่ว่าคือแบบเล่มนี้มันเป็นเพลงที่
ใช่ แต่อันนี้ก็คือแบบ
Jamie ชอบมากๆหยวนๆให้เขา
นิ้งก็เลยแบบหยวนๆบ้างนิดนึงไม่ได้อะไรมาก
เพราะว่าเล่มนี้ก็แอบจะแฟนตาซีไปหน่อยนะครับเพราะว่ามีสิงโตขับรถมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟนตาซีไปหน่อยนะ มีสิงโตอะไรอย่างงี้ ดังนั้นเราก็เหลือแค่เล่มเดียวให้เขาค่ะ
ใช่ครับใช่ครับอ้อมีอีกอย่างหนึ่งที่ลูกชอบมากนะครับคือแบบ
สัมผัส sensory ค่ะ
ใช่
หนังสือแบบ sensory
See Touch Feel อันนี้ดีมากๆนะครับแนะนำมากเลยนะครับ
ชอบ
See Touch Feel ของ Pretty Books นะครับคือแบบอันนี้มันคือทั้งเห็น
แบรนด์เนี้ยดี Pretty Books
Touch แล้วก็ feel จะ สังเกตว่าพวกหนังสือพวกนี้มันจะทำให้ เหมือนกับ engage กับ ประสาทสัมผัสของลูกได้ 3 อย่างในเวลาเดียวกัน คือเขาจะเห็น
เห็น
แล้วเขาก็จะสามารถที่จะจับสัมผัสได้
จับแล้วก็ฟังเราเนาะ
แล้วก็ฟังพวกเราเล่าเนี่ยอย่างอันเนี้ยคือ messy hands ก็จะสังเกตว่าก็จะมีรูปเด็กจริงที่แบบเห็นว่า อ๋อ อันนี้คือ messy ก็คือแบบจะเลอะเละๆหน่อย แล้วพอเขาจับไป มันก็จะมี texture ของแต่ละสีนะครับ
โอ้
ก็จะเป็นแบบสีเหลือง สีแดงแต่ละอันคือสัมผัสได้หมด คือแบบเป็น feeling ที่ดีมากๆเลยผมเองก็ชอบเล่มนี้มากๆนะครับ
เนาะแบบมันดูดีมากเลยอะจับอะ
เนี่ยครับ เราก็จะมี compare size ให้เห็นเห็นไหมครับ big hand small hand แล้วก็จะเป็นสีแต่ละสีแล้วคือคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเล่าให้เขาฟังได้ว่าเนี่ย big hand small hand อันนี้เป็นสี blue สีเหลืองสีส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีมากๆเลยนะครับเล่มนี้แนะนำ
อย่างเนี่ย 3เล่มนี้ Noisy First Word เนี่ยนะคะ อันนี้ใช้ได้ถึง3ขวบโตๆเลย แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องกดให้เขาก่อนเนาะ เพราะว่ามือเขามันอย่างนี้
ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่สอน
นี่
เอาสัตว์เนาะเนี่ยสังเกตว่าเป็นสัตว์เป็นภาพจริง แล้วก็จะมีเท็กซ์สั้นๆศัพท์ง่ายๆ
ศัพท์ง่ายๆเท็กซ์สั้นๆ อธิบายให้เขานะคะ
แต่เราก็จะมีเหมือนกับมี
นี่
texture ให้เขาสัมผัสด้วยว่าอ๋ออันนี้คือขนม้านะ
texture
แล้วก็ม้ามีเสียงยังไง หมูมีเสียงยังไง
อันนี้ดี
วัวมีเสียงยังไงนะครับ
แล้วก็โตอีกหน่อย ถ้ากดเองได้ มันก็จะมีเล่มแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร่มกด
ใช่
คืออย่างแรกเลยทำไมต้องซื้อเล่มนี้ เพราะว่าลูกเราชอบกด
ใช่
ดังนั้นน่ะคุณต้องสังเกตลูกคุณเองก่อน ว่าเขา
แต่ผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็ชอบกดนะดีๆเนาะใช่
แต่ก็ชอบกดแหละเนาะเพราะว่าพอ Jamie ชอบกดเราก็เลยไปหาซื้อที่มีเสียงแล้วก็ภาพจริงนะคะ
ใช่นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นรถดับเพลิงเป็นรถตำรวจ
เนี่ยทุกอย่าง แล้วก็จะมีเท็กซ์สั้นๆนะคะ แต่ว่านิ้งก็ยังไม่อ่านให้ลูกนะ เพราะมันยาวไป นิ้งก็จะแบบแท็กซี่
ใช่
แล้วก็กดกดกดนะคะ นี่ก็มีทั้งฟาร์ม
ก็จะมีสัตว์บนีฟาร์มนะครับ
ม สัตว์ป่า
สัตว์ป่า
ถ้าอยากพกนั่งรถก็เล่มเล็กๆนะคะ
เนี่ยครับ
เล่มเล็กๆแบบนี้
จริงๆพวกเล่มใหญ่ก็จริงๆโอเคแหละ คือมันก็หนักหน่อยแต่มันก็พกง่าย
ก็ได้แต่ว่าถามว่าไหนคุ้มก็เล่มใหญ่คุ้มสุดนะเราว่า
เพราะมันมีภาพเยอะนะครับ
คืออย่างเงี้ยเรา อันนี้ก็ดี อันนี้เป็นของจริง
อันนี้ก็ดี
แต่ว่าเธอรู้ไหมว่าพอลูกมาเจอเล่มใหญ่แล้วอะลูกชอบเล่มใหญ่
ใช่
ถ้าเกิดคุณแม่แบบ เอ้ยมี budget ที่รู้สึกว่าอยากซื้อเล่มคำศัพท์เล่มอะไรให้ลูกดีของ baby แล้วก็ของ
อืม
toddler ช่วง 3วัย0
ก็คือ
ถึง 3ขวบ นี่เล่มนี้
นี่
เพิ่งไปซื้อมาไปโรยมา
ใช่ ดีมากๆ คือในเล่มเดียวเนี่ยจะมีคำศัพท์ให้กับลูกเนาะ
จบในเล่มเดียว
มีสีที่สอนลูกได้ แล้วภาพมันเป็นภาพจริงเนาะ แล้วก็ศัพท์ทุกศัพท์คือ
เหมือนเขาวิเคราะห์มาแล้วว่า first word ของ baby อะจะเป็นยังไง
อ่า
เพราะลูกเรา actually พูดว่า ball ก่อน
ใช่
เหมือนอันนี้เขาคิดวิเคราะห์มาแล้วนะ first word แล้วก็มีเรื่อง
ใช่
ABC
A B C ถึง Z มีภาพจริง
มี number
มีเลขนะครับ มีสี
colors
มีเรื่องของการตรงข้าม
opposite
happy sad มี
shapes
shapes นะครับ รูปทรง มีเวลา
โอ้
แล้วก็มีภาพจริง
มีรูทีนนิดๆด้วย
ใช่ คือแบบ คือผมว่าหนังสือเล่มแบบนี้มันคุ้มค่าแล้ว คือจริงๆแล้วเวลาสอนเขาเนี่ย แล้วเราเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของเขา เขาจะมีการเชื่อมต่อ
เล่มสุดท้าย
กันในสมองของเขาอะครับ
ต้องมีทุกกิจกรรม
โอ้อันนี้คือ lift the flap อันนี้ก็ใช้ได้ถึงตั้งแต่ 3-4 ขวบเลยเนาะ
โตเลยแล้ว
เพราะว่า
เล่มนี้ใช้คุ้มมาก
อันนี้คือสอนทั้งสีทั้งคำศัพท์ แล้วก็สอนทั้งการ matching ก็คือให้เขาเปิดหาเนี่ยครับ
โอ้ยอันนี้แมทชิ่งนี่คือแบบ
เปิดหานี่ อันนี้ครับ อันนี้คือจะเปิดหาว่าอันไหนเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาก็จะสนุกไปในเวลาเดียวกันนะครับ non fiction หรือว่าหนังสือที่เป็นแบบจริงๆแบบนี้มันสนุกแล้วมันมีคุณค่าทั้งกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็กับลูกเราด้วย
อืม
เพราะว่า เราไม่ต้องไปสรรหาจินตนาการอะไรมากมาย จริงๆ เอาสิ่งรอบตัวมาสอนลูกเราเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
แล้วก็สุดท้ายคือเราอยากจะให้เขาเป็นมนุษย์ที่น่ารักที่มีจิตใจที่ดี แล้วก็เข้าสังคมได้อยู่แล้วเนาะ
อืม
ดังนั้นก็อยากจะหนุนใจคุณพ่อคุณแม่นะครับลอง
ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะคนที่
มือใหม่ด้วย
เป็นมือใหม่นะครับ อยากจะหนุนใจให้ลงทุนในหนังสือที่ based on ความเป็นจริงให้กับลูกเรา
อืม
แล้วเมื่อเขาพร้อมเนาะค่อยเปิดโอกาสให้เขาที่จะ
ค่อยเอาโอกาส
explore โลกของตัวแฟนตาซีนะครับเพราะไม่งั้นนะครับอาจจะบอกไว้เลยนะครับ
อืม
พ่อแม่จะเหนื่อยมากในการต้องพยายามเล่นแฟนตาซีกับเขานะครับ
อธิบาย
แล้ววันหนึ่งถ้าหากเขาคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนได้เนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยนะครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูให้ครบนะครับ ว่ามีเล่มไหนบ้าง ถ้าหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งกันมาได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามช่องทางของพวกเรา
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมติดตาม IG ของน้อง Jamie นะครับเด็กชาย
ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เด็กใจจักรวาลพบกับ
จักรวาลนะครับ
กิจกรรมนะคะสนุกสนุกก็ทางน้อง Jamie เลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายพระเจ้าอวยพร
บ๊ายบาย